สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่บนเขาค้อนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับ ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ กังหันลมนะครับ มีหมอกเยอะมากนะครับอยู่บนเขาอะครับ นี่นะครับอากาศเย็นดีๆนะครับ หันมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เหว ดอกไม้สวยมากเลย นี่เลยนะครับสวยงามมาก ดูข้างล่างนะครับ ไม่เคยมาเลยนะครับเป็นครั้งแรกที่มานะครับ นี่บรรยากาศในที่สวนดอกไม้นะครับ กังหันลม แล้วก็เรามาดูบนดอยกันนะครับ บนเขากัน มีทั้งสวนดอกไม้มีทั้งร้านอาหารร้านกาแฟต่างๆนะครับ มีชิงช้าให้นั่งด้วย รับประกันเลยนะครับว่าถ้าใครมาเยี่ยมชมนะครับคงชอบนะครับอากาศก็ดีดีไม่ร้อนมากนะครับ ดอกไม้สีสันสวยมากเลยนะครับสีม่วงสดใสครับ
เห็นวิวนู่นเปล่า
อีกมุมหนึ่งนะครับของสวนดอกไม้อยู่บนเขาค้อนะครับทุกคน นี่เลยดอกไม้สวยมากเลยนะครับ สีเหลืองดอกดาวเรืองนะครับแล้วก็ ดอกกระจายนะครับ สวยมากๆอากาศก็ดีดี โอเคขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ